มันจะเหมือนจะเกือบไม่รอดนะแต่ชาร์จไปก่อน
ครับ วันนี้จะมาตีชะโด ที่อ่างเก็บน้ำ
อะไรนะแห่งหนึ่ง
แถวไร่นะครับผม
แถวชลบุรีดิ
ลองดูก่อนว่าวันนี้จะมีตัวไหม
มันตรงนี้เหมือนจะกล้องตรงนี้เละเลยแหละ มันหลอก
ไม่เอาไม่เอา
พอเปิดกล้องไม่เอาเนาะ
เออไม่เอาไม่เอาจอร์ดเอาสักเอ้ย
อายกล้องแน่เลย
ใช่
มันสัตว์ที่แรกเลยหรือเปล่า
มันรวบรวม พลังความแกความแรงความกล้า
โหเรือเปียกอีกแล้ว รถกัดด้วย
แหม ไม่กัดเด็กเลยครับผม
พอเปิดกล้องไม่กัดใช่ไหม
แล้วเออทำไมเนี่ยเป็นอะไรเนี่ย
อะไรเนี่ย
ค่อยๆตี เฮ้ยขยับซ้าย
อ๋อวิ่งเข้า ตัวเล็ก
มันโดดใจเลยเหรอ
เอาตีต่อ
แล้วผิดจริงๆ ว่ามาแล้วว่ามาแล้วว่ามา ต้องกัดแล้วต้อง
เรียบร้อย
นี่แหละเป็นที่เหยื่อ เป็นที่เหยื่อ
เลิฟอ่อนเลย
อะไรกันเนี่ย
เป็นที่เหยื่อจริง เหยื่อมันกัดยาก
วัดแล้ว
เหยื่อมันกัดยาก
มันตามมาถึงนี่เลย รถมันนะตามมันหน้าเรือ ตามหน้าเรือ
อ๋ออ๋ออยู่แถวนี้ก็ไม่บอกแค่
ใช่ เมื่อวานเรายำนี้น้อยไง
อืม
เหยื่อมันเล้าอ่ะแต่เวลาพอกัดแล้วปุ๊บเนี่ยถ้าตัวเล็กนะหมดสิทธิ์เลย
อืม
มานี่มานี่มานี่ตามมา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  มาจะส่งแบบซอสเอ้ย ไม่ใช่จะส่งแบบปลาช่อน
แหม ดุไหม
เนี่ย
มันบอกว่าเฮ้ยมีบุฟเฟ่ต์เว้ย
เราก่อนโอเค ไปจัดเอ้ยจะเอาตัวไหนฮะ
ปลาเล็กมันหมดสิทธิ์เลยไง
อืมเริ่มตัวใหญ่
ตัวใหญ่แล้วกว่ามันพลังกัดมันยังไม่
ขย้ำไม่พอ
ใช่ เพราะมันต้องอาศัยแรงกดไงเพื่อให้เบ็ดกระเด้งขึ้นมา
ตื่นแล้ว
หืม
กัดตื่นแล้ว หลอกลำ
เรื่องพุ่งตีลูก ลังไว้ลังไว้ลังไว้สับประหลาดลังไว้พี่บ๊อกเดี๋ยวอยู่กลางลำโอเค ลังไว้อะไรลังไว้ลังเดียว โอ้โห
5 โลได้นะดูนะ
พี่ป๊อกโดนแล้วครับไม่ต้องปั๊มเยอะนะเดี๋ยวเอาเรือเข้าไปใกล้ไม่มี โอเคได้เลยพี่ แหมให้นัตตี้เดินเรือ ให้นัตตี้เดินเรือพี่ก็มีไม่มีภาพอยู่วะ เรื่อยๆไอ้ยักษ์ผู้น้อยครับผม
เราได้บอกเลยไหมว่าผู้น้อย
ไอ้ยักษ์ผู้น้อง อ๋อไม่เป็นไรจะเสีย
ขอบหลังเลย
ก็ ธรรมชาติณอ่างเก็บน้ำแถวบ้านครับ
เดี๋ยวกันนะ
ตอนนี้ก็เต็มลำแล้ว
ไม่ใช่ปลานะ
ปล่อยปีกเท่าไหร่ก็ไม่รู้
คนก็เต็มลำแหละ
อ๋อคนเต็มลำได้แล้วไม่ได้มา โอ้ย2 ชั่วโมงแห่งความบันเทิงครับ
ยังไม่ถึง2 ชั่วโมงเลยมั้ง
ก็ช่วงเย็นแห่งความบันเทิงไง
ใช่ ไม่เข้าเลย
โอ้โอ้โอ้เห็น เรียบร้อย
อ๋อ
ตัวใหญ่ ก็พอเจ็บครับ โอ้โห เรียบร้อย
ไม่ตรงอ่ะ
ปล่อยไหลเลยนะ
เดี๋ยวนะ
นู่นนู่น ลงไปตุ๊บตุ้มนะ
เรือขยับอ่ะ
เดี๋ยวที่เดี๋ยวมันก็ไหลกลับ
ดูดิ
นี่แหละมุมเนี้ยสวยบอกให้เลย
บรรยากาศแล้วก็มุมเนี้ยนะ
มุมใครมุมป้ายผมเลิฟ
มุมเลิฟอ่ะ
นี่ก็ไม่ตรง
ตีย้ำไปตีย้ำไปอีก
แล้วเรือไกลก็ตีไม่ได้แล้ว
ได้
เดี๋ยวมันถอยลูกเดี๋ยวมันถอยเต้น
เรือลมมันพัดอยู่ตีไปเลย
อันนี้ไม่ใช่ปลาอันนี้ไม่ใช่ชะโด ถ้าจะโดนขึ้นเสียงขนาดนี้ตาย
อะไรนะ
ถ้าจะโดนเสียงลูกขนาดนี้นี่ตาย
เสียตุ๊บเลย
ตุ้มเงี้ยยี่สกอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ได้เสียอะไรเลย
เอางี้ไง
ไอตอนที่ลงมาแค่ไอแค่มาสวยอะพอดีก็คือแบบ
เหี้ย
ไอแค่นิ่งๆแต่พอทักอย่างนี้มาชัก ออกเด้ง เลยกัดได้ป่ะ
ตีพันเดี๋ยวมันออกมา โอ้ยเหยียดเก้โคตรน่าเข้าเลย
ไม่กัด
เออ เลยดีตีแม่นแล้วนะ เล้าไป
มีตัว ไม่เหลือเนี่ย
โอ้ยหลังจากได้นาเขียวมานานได้สายใหญ่แล้ว
ไม่ใหญ่หรอกตัวนี้จัง
นี่ว่ะ เต็มลำเรือครับพี่น้อง
โอ้ยเขียวแล้วเว้ยไอ้ตัวนี้ใช้ได้นะเลย
นี่เราไม่ตก
บอกแล้วเราต้องเล่นหนอน
จับไม่โดน
อยู่ไหมดึกๆไหม ดึกๆไหม
ไม่ลึกแล้ว
เอา
ดึก
โอเค
ดึกอยู่ดึกอยู่
ดึงไว้ก่อน พี่บอกช่วยดับทีเดี๋ยวผมถ่ายคลิป ตึงไว้ลูกตึงไว้ตึงไว้
ตึงไว้ให้ตึงนะ
มันหลุด
ให้ตึง
เออตึงก่อน
งัดได้งัดงัดได้งัด
ดึก
มาเดือเข้าเดือเข้า
เดี๋ยวเขาอยู่เขาอยู่เขาอยู่
ให้ตึงให้ตึงให้สายตึงเก็บให้สายตึง
หลุดแน่
มีดึกๆป่ะ
ไม่มีเงียบละ
โอ้โหดูเปรี้ยว ไม่น่าบางทีปลามันนิ่งอยู่ เข้าไปเข้าไป
เอาไปเข้าหน่อยดิ
เข้าอยู่
ใจเย็นๆดิ กำลังเข้าอยู่ เนี่ยถ้าเริ่มงัดนะ เออถ้าดึกๆอยู่สวย ไปเข้าไปใกล้เข้าไปใกล้
เดี๋ยวโดนของใหญ่ครับ
เรียบร้อย
อยู่ไหม
ไม่อยู่
ส่งปลาเข้าพันตัวใต้น้ำอยู่ครับ แต่ไม่รู้ว่า
ตรงนี้
จะอยู่ว่า
เท่านั้น เข้าไปเข้าไป
ดูไม่รู้ด้วย น่าปลาเห็นชัดเออละอยู่ละ
อยู่แล้วโอ้โห
เอ้ยไม่ใช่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 ดูก่อนนะ
ไปเข้าไป
หลุดลึกเลยสาย
เออเดี๋ยวดิ
หลุดหลุดหลุดโอเคหลุด
เดี๋ยว
หลุดหลุด
หลุดแล้ว